หนึ่งไม่ได้เป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของพรรคเนี่ยเชื่อว่ามันจะส่งผลต่อความนิยมของเพื่อไทยไง
ค่ะ ค่ะ อิงว่าแกนหลักของพรรคเพื่อไทยคือพรรคเพื่อไทย
อืม
นะคะไม่ใช่ตัวอิงหรือว่าตัวแคนดิเดตคนอื่นๆอิงว่าที่ที่ทุกวันนี้เนี่ยอย่างอย่างดูดูคะแนนของพรรคเนี่ยคะแนนของพรรคก็นำนำตัวอิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงเชื่อว่าประชาชนเชื่อในนโยบายของพรรคค่ะและอันนั้นก็คือจุดแข็งของเราค่ะ
ครับรอบที่แล้วสกเพื่อไทยได้มากที่สุดเลย อันนี้มันจะต่อยอดมาสนามใหญ่เลยไหม
ค่ะ คิดว่ามีผลสะท้อนนะคะที่ที่สกได้ได้ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสสเนี่ยเราเราก็มีความมั่นใจแล้วกันแล้วก็มีกำลังใจที่ดีเนาะแล้วก็ทีมงานก็ ออกลงพื้นที่ตลอดนะคะเวลาอิงไปช่วยหาเสียงเนี่ยอิงก็จะทราบเลยเพราะว่าชาวบ้านก็จะรักชาวบ้านก็จะตอบรับดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเรามีลุ้นค่ะมีลุ้นก็มีกำลังใจที่ดี
เยอะสุดนะ เยอะสุดนะ
อะไรนะ
ได้เยอะสุดนะสส
โอ้ยหวังอย่างนั้นนะคะช่วยกันเลือกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ช่วยกันยก ช่วยกันยกค่ะช่วยกันยกค่ะคุณแม่ช่วยค่ะ ตัวผู้สมัครทุกๆคนนะคะทีมบริหารด้วยแล้วก็แต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ประมาทค่ะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเดินหน้าต่อทุกๆวันมีความหมายทุกๆวันมีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรได้เราทำเต็มที่แน่นอนค่ะเพื่อที่จะได้กลับมายืนเคียงข้างประชาชนอีกครั้งเพื่อที่จะได้รับใช้ประชาชนอีกครั้งค่ะ
การได้เบอร์วันนี้จะเป็นปัจจัยในการหาเสียงมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอ้ปัจจัยใหญ่เลยค่ะเพราะว่าพอเราได้เบอร์แล้วเราก็จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนต่อนะคะว่าถ้า สนใจ เห็นด้วยกับนโยบายพรรคเพื่อไทยชอบตัวตัวผู้สมัครสสของเราเนี่ยก็ต้องต้องคือ ทั้งบัตรทั้งอะไรมันค่อนข้าง ยากนิดนึงอ่ะต้องให้ต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ให้ความร่วมมือกันเยอะๆในการที่ศึกษาบัตรศึกษาพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิงเองก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะทำให้มันง่ายกว่านี้หน่อยเนาะเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ออกมาใช้เสียใช้สิทธิ์ใช้เสียงแบบไม่ต้องกังวลใจอ่ะได้เลือกคนที่เราชอบได้เลือกพรรคที่เราชอบแบบไม่กังวลใจอย่างเงี้ยค่ะ
มีเบอร์ในใจไหมคะ
สำหรับ
อย่างเป็นหนึ่งหลักสองหลักเนี้ยค่ะ
โอ้ได้หมดค่ะได้ทุกหลักเพราะว่าตั้งใจทำงานเหมือนกันทุกเบอร์ค่ะ
ส่วนตัวชอบหมายเลขไหนคะที่แบบจะนำโชคนำไปมาอะไรอย่างเงี้ยคุณอิงแต่ถือเคล็ดมา
อ๋อ <laughs> เบอร์นำโชคเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ทุกเบอร์อ่ะมีเบอร์นำโชคกันไหมคะ <laughs> ได้ทุกเบอร์เนาะเพราะทุกเบอร์เราก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันหมดอะค่ะก็ก็ขอแค่พี่น้องประชาชนจำเบอร์ของพวกเราได้ก็โอเคแล้วค่ะ
เบอร์เขตกับเบอร์พรรคก็ต่างกันอยู่สำหรับ
ใช่ค่ะมันต้องต่างกันใช่ไหมคะอืม
ค่ะแล้วก็สำหรับการสมัครสสบัญชีรายชื่อครั้งนี้นะคะถือว่าคุณอิงกับคุณชัยซึ่งเป็นแคนดิเดตไม่ไม่ได้ลงบัญชีรายชื่อแน่นอน
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่ว่าเราก็อยู่ในฝ่ายของบริหารนะคะนิติบัญญัติที่เขาทำอย่างเชี่ยวชาญกันมาเนี่ยเพราะว่ายังไงถ้าได้รับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยในฝ่ายของนิติบัญญัติเองก็ต้องก็ต้องทำเต็มที่มากๆนะคะแล้วก็ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญตรงนั้นได้ทำตรงนั้นต่อไปของเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะอยู่ในฝ่ายของบริหารนะคะ
ค่ะพลเอกประวิตรประกาศว่าลงบัญชีรายชื่อแล้วเป็นแคนดิเดตนะคะเขามองว่าเป็นความงดงามประชาธิปไตยค่ะนั้นมันจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับพรรคอื่นไหมคะ
ของของพลเอกประวิตร
ของพลเอกประวิตรลงลงค่ะ
ค่ะอิงว่าแต่ละพรรคก็มีแนวทางของตัวเองอะนะคะว่าว่าจะเดินยังไงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันพรรคเรากับพรรคเขาก็คนละพรรคกัน เพราะฉะนั้นก็เดินหน้าตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ค่ะ อย่างเต็มที่
ค่ะแต่เชื่อมั่นในแนวทางประชาธิปไตยของเพื่อไทย
แน่นอนค่ะแน่นอน
ตอนตอนนี้ทุกคนก็ลุ้นว่าแคนดิเดตอีกคนหนึ่งที่จะจะเปิดตัววันที่ห้านี่คืออยู่ในบริเวณนี้
สกเพื่อไทยได้เยอะที่สุด
<laughs> ต้องต้องมีการการบอกใบ้แบบนั้นใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าถ้าดูจาก
ยังไงคะ
วันที่ห้าแล้ว
ประชาชน
คนก็รอคอย
วันที่ห้า
อืม
ว่าคนที่สามที่จะมานั่งแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
แล้ว
จะเป็นบุคคลไหนเพราะว่า
จะเป็นใครก็ตามนะคะ ทั้งสามคนทำงานด้วยกันแน่นอน
ครับ
อย่างที่บอกว่าเลือกเลิกเลิกเลิกพรรคเนี่ยเลือกหนึ่งได้สามนะคือไม่ไม่ไม่มีใครไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราก็ทำหน้าที่ตามที่เราถนัด แล้วก็คิดว่าประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสามคนจะเป็นใครก็ตาม
อืม
เต็มที่
ถ้าดูจาก
ค่ะไม่ต้องห่วงเลย
ถ้าดูจาก
เพิ่มจากเดิมยังไงคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพ
อ๋อเราก็ทำเต็มที่นะคะ อันนี้ก็ยังยังต้องนอกนอกนั้นต้องเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนแล้วล่ะให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน แล้วก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเลยค่ะพรรคเพื่อไทยเดินหน้าเต็มที่แน่นอน กับวันที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องหาเสียงกันเต็มที่ค่ะ
ได้มาสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ ของการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งนี้คุณอิงส่วนตัวครั้งแรกนี่มีความรู้สึก
ใช่แล้วเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ที่มาแบบว่าไม่ได้ดูผ่านทีวีเนาะมาเองเลยก็ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ฮึกเหิมขึ้นไหมคะ
ตื่นเต้นแทนผู้สมัครทุกคนว่าจะได้เบอร์อะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นกับ process ทั้งหมด แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะเมื่อกี้มานักข่าวเบียดกันมาก ตื่นเต้นแทนลุ้นๆพี่นักข่าวอย่าเพิ่งล้มกันนะ
ภาพรวมของทั้งประเทศนี่เราคาดหวังยังไงครับ
ยังเหลืออีกหลายวันเราต้องสู้อะไรนะคะ
ภาพรวมของทั้งประเทศนี่เราคาดหวังสักกี่เก้าอี้ครับ เรื่องของการแลนด์สไลด์เนี่ยเป้าหมายยังเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
เป้าหมายก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะเป็นเหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องสู้เต็มที่เพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นน่ะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกๆคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะตอนนี้
อืม อืม ครับกับครับ